วัยทองคืออะไรมีผลกระทบต่อชีวิตเรามากแค่ไหน และจะมีวิธีอย่างไรในการรับมือกับวัยทอง คลิปนี้มีคำตอบครับ วัยทองหรือวัยหมดประจำเดือนเกิดจากรังไข่หยุดสร้างฮอร์โมนในเพศหญิง ที่ชื่อเรียกว่าเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนที่ส่งผลทำให้ไม่มีประจำเดือน และหากว่าประจำเดือนขาดหายไปครบ 1 ปี แสดงว่ารังไข่หยุดทำงาน ถือได้ว่าเข้าสู่วัยทองอย่างสมบูรณ์ครับโดยอายุเฉลี่ยของผู้หญิงไทยที่จะเข้าสู่วัยทองนะครับอยู่ประมาณอายุ 40 ปีขึ้นไปครับอาการวัยทองส่วนใหญ่ที่มักพบนะครับเช่นอาการร้อนวูบวาบอารมณ์แปรปรวนเหงื่อออกหนาวสั่นอาการนอนไม่หลับครับผิวพรรณไม่ผ่องใสผิวหนังแห้งเหี่ยวผมร่วงรวมถึงอาการในช่องคลอดแห้งเกิดการติดเชื้อและคันในช่องคลอดและบางรายนะครับมีอาการเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ได้ครับการรักษาอาการวัยทองโดยทั่วไปนะครับก็จะใช้ฮอร์โมนทดแทนแต่ไม่สามารถทำได้ในบางรายและก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงครับหากมีการใช้ฮอร์โมนทดแทนติดต่อกันเป็นระยะเวลานานอาจจะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งมดลูกและมะเร็งเต้านมได้เมริสาเราเข้าใจถึงปัญหานี้นะครับที่ได้รวบรวมสารสกัดที่สำคัญช่วยรักษาและบรรเทาอาการวัยทองได้อย่างตรงจุดครับไม่ว่าจะเป็นชาเขียวตังกุยทับทิมเปลือกสนและเมล็ดองุ่นครับสารสกัดเหล่านี้นะครับมีสรรพคุณที่เน้นบำรุงระบบภายในช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในเพศหญิงครับลดอาการร้อนวูบวาบลดอาการช่องคลอดแห้งลดการติดเชื้อครับช่วยให้ประจำเดือนกลับมาปกติบำรุงผิวพรรณให้ผ่องใสและช่วยบรรเทาอาการนอนไม่หลับให้ลดลงได้ครับด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติ 100% เมริสาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยไร้สารตกค้างในร่างกายไร้ผลข้างเคียงดีต่อสุขภาพทั้งภายในและภายนอกครับการดูแลตัวเองเมื่อถึงวัยทองไม่ใช่เรื่องยากเพียงแค่ต้องดูแลใส่ใจเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายครับและสิ่งสำคัญนะครับควรเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยบรรเทาอาการวัยทองได้อย่างแท้จริงครับ